สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ยายกับการเกษตรนะคะ วันนี้จะเอาข้าวนะคะ ไปให้น้องหมานะคะ วันนี้นะคะ เป็นอาหารเม็ดนะคะ อาหารที่แม่แม่ FC ส่งคะแนนมาให้นะคะ แล้วก็นมนะคะ นมกล่องนะคะ ไปให้น้องหมานะคะ นี่ค่ะ นมวัวแดงรสจืดนะคะ จะเอาไปให้แม่น้องหมานะคะ แล้วก็อาหารเม็ดไปให้น้องหมานะคะ ตอนนี้พารถเขียวนะคะ <laughs> รถคันเขียวนะคะ รถของ CEO นะคะ จะขับไปนะคะ จังไหนสิไปได้การเกษตร ฮะ จังไหนสิไปได้บัดนี้
เฮียนั่งไหนวะ
เฮ้คอยสิง่อยถ่ายได้บัดนี้
<laughs> นั่งถ่ายก็ได้
บ่ไป สงสัยไม่ยายสิได้ง่อยถ่ายเลยเด้อจ้าโอ้ยบัวหิมะกะยาไปแล้วนี่
ไปไม่ได้ครับเกิดว่าไปไม้
บัวหิมะไปไม่ได้นะคะบัวหิมะ ไปเลยนะคะแม่ยายนั่งอยู่ด้านหลังนะคะ
นี่เอา
ฮะ
หัวหาแล้วเป็น
บ่ตกดอก ไปเลยไปแม่ยายนั่งอยู่ด้านหลังนะคะ จะไปได้ไหมนักแม่ยายก็โอ้ สงสัยรถจะไปไม่ได้แล้วนะคะรถการเกษตรนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ รถของการเกษตรนะคะ จะไปได้ไหมเนาะนี่หนักแม่ยายแล้วนี่ เอาหันหลังไปเลยไปเลยแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ จะไปได้บ่เนาะนี่ เบิ้ง โอ้ย <laughs> ย่างตำรถ
เออก็เลยนะ
ถอยย่างตำรถเลยดูนะคะ
จับหัวหาน้ำเดือดแล้วมันหลุด
เอาจับเลยจับเลย ไปแล้วนะคะโอ้อย่าขับรถเร็วนะ ดูนะคะน้องหมาโอ้ยน้องหมาอย่าไปนะ ไปเร็วนะคะขับรถอู้รถคันนี้ก็แห้งได้นี่ ป้าด แห้งเถอะ ไปแล้วนะคะมุ่งหน้าไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว แม่ใหญ่นะคะนมของน้องหมานะคะ ตกนะคะแม่ยายก็กำลังจะเดินไปเอานะคะ รถรถรถอย่ามาเด้อรถรถรถ โอ้ยมีแตก
โดนอะไร
มีแตก
เส้นหมี่
นมให้หมาค่ะ นี่ค่ะแม่ยายของตกเต็มเลยนะคะ กลับมาเอามีดแล้วนะคะ มีดก็แตกนะคะ โอ้ย มีดก็แบนแต่เลยมีด ตอนนี้การเกษตรก็ไปแล้วนะคะ การเกษตรเดินไปแล้วนะคะ เดินไปก่อนแม่ยายเลยนะคะ ตอนนี้ ทิ้งแม่ยายอยู่คนเดียวเลย แม่ยายก็หอบมากแล้วนะคะ โอ้ย วิ่งมาเอานมนะคะกลัวรถเหยียบนมของน้องหมานะคะตอนนี้นะคะมาถึงบ้านของน้องหมาแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเอาน้ำให้น้องหมากินอยู่นะคะตอนนี้นะคะ เกษตรกำลังเทน้ำอยู่นะคะแล้วก็ให้อาหารเม็ดนะคะแล้วก็นมนะคะ ใส่ไปทางไหนหมดไปทีนี้ มาพี่เด้อมาพี่เด้อมากินนมเด้อ มากินอาหารเด้อนี่ มาเร็วๆอย่าห้องอย่าห้องมากินนมเร็วๆตอนนี้ใส่อาหารแล้วนะคะเทใส่อาหารเทอาหารใส่
เร็ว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 
กะละมังแล้ว อู้ ยอด เทแม่ที่หนึ่งหมดเกลี้ยงเลย ดูค่ะ
ซื้อมาเป็นเดียวหมดอ่ะเนี่ย
ซื้อมาแป๊บเดียวนะคะหมดแล้วนะคะ
เนี่ยนับ
เพราะว่าน้องหมาก็เยอะมากนะคะ
เงินเดียว โอ้
เดี๋ยวเราเอาปากกัดเอา ดูนะคะสงสัยหิวนมนะคะหิวอาหารนะคะ อยากกินแล้วนะคะจะกินได้ไหมนี่ ดูนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะลงไปแล้วนะคะลงไปกะละมังแล้วนะคะ
เอา มาดีมาดีมาเร็วกินนมเร็ว
โอ้ย สงสัยอยากเล่นแล้วนี่
เอ้ย เอา
ดูนะคะอีกตัวหนึ่งอยากลงอีกแล้วนะคะ
หายไปกันเบิดมาดิ
พากันไปใส่มดนี่คือประมามากินอาหารเร็วๆมากินนมเร็วๆ
เอา โอ้ อีก7 ตัวอีก7 ตัวอยู่ในป่าเดี๋ยวมันก็มาหรอก
ฮะ คือว่าอยู่กับป่า
อยู่ในป่าอยู่เท่านี้นะ
บ่ เจ้าคือหูกัน
ว่าใส่กันหรอกแต่ว่าแม่นี่
บ่
แล้วกินแล้ว
ตอนนี้ให้นมอยู่นะคะตอนนี้นะคะโห เสียงดูดจุ๊บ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 เสียงกินจุ๊บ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 เลย โอ้อร่อยจังเลยอร่อยจังเลยผมอร่อยจังเลย
อ่ะกินอันนี้ไปได้ไหม
อร่อยจังเลยครับ
เอามากินนะ กินถึงแล้ว อันนี้
มากินพี่มากินพี่กินอาหารพี่คุณเธอต้องกินอาหารใหญ่เม็ดใหญ่
อันนี้
ให้น้องหน่อยกินอาหารหน่อยอยู่
อ่ะ
ฟ้าเสียงฝ่าห้องไหม
เสียงรถ
บอก ดูนะคะ โอ้
อันนี้แบ่งให้แม่มันด้วย
สงสัยอร่อยมากนะคะ
สองอัน
อันนี้ต้องแบ่งให้แม่นะคะแม่สองแม่นะคะแม่สองตัวนะคะ
เอ้ย ดำไหม ได้ตัวสุดท้ายนี่
ต้องแบ่งกันกินนะคะ
ได้อยู่ตัวสุดท้าย
โอ้เทใส่แล้วนะคะ ใส่กี่แพ็ค ใส่ 2แพ็คเลยเปล่าโอ้ใส่2แพ็คเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
สอง โอ้โหได้เปิดเพลง
วัน20หลัง พาหมูพาน้องมากินเร็วๆเร็วๆน้องอยู่ใส่ พามากินเร็วๆน้องบ่ทันมาเลยนี่ นมสิหมดก่อนได้นี่ อาหารเยอะมากเลยนะคะอู้เต็มกะละมังเลยนะคะกะละมังใหญ่ด้วยนะคะ
อันนี้ต้องแบ่ง
ใหญ่มากนะคะ
ให้แม่สองตัว
เอามีกะละมังแบ่งบ่
มีอยู่
จะเอามาแล้วบ่
มันเป็นกระมังเลย
บ่
แล้วก็
คืออันนี้คือคลุกใส่กันบ่
หมดทุกวัน
โอ้ ผสมกันกับน้ำบ่กับนม อ๋อผสมกับนมข้นให้กินเนาะ
เอ้ย เมื่อกี้ต้องเขาบ่ฮะ บ่หิวบ่ กินเขาบ่
บ่หิวบ่
โอ้
อร่อยนะกินแล้วอร่อยนะคะ
อีกเจ็ดโตอยู่ไสเนาะอีกเจ็ดโต
เกตัวยุสกัน ตับเต็งแน่
ฮะ ถ่ายมาเลยพี่
ตอนนี้นะคะให้อาหารอยู่นะคะตอนนี้ ไฟเริ่มมาแล้วนะคะ ไฟมาแล้วเห็นชัดเจนมากเลยนะคะเมื่อกี้นะคะไม่ค่อยเห็นนะคะ โอ้ให้กินอย่างอร่อยเลย
โอ้โห
ฮัลโหล จ้า โอ้พี่บอยอยู่บ้านจ้า พี่บอยอยู่บ้าน ฉันอยู่น้ำปลาจ้า ฉันอยู่น้ำปลา จ้าจ้า บ่หูเพื่อนจ้า จ้า เดี๋ยวหนูอันนี้ไปหาเอาจ้า
เดี๋ยว
ตอนนี้นะคะน้องหมากำลังกินอยู่นะคะ เอาไปให้แม่น้องหมาอีกนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะที่ยังไม่ ได้มากินนะคะต้องเอาไปให้ถึงที่เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปหาแม่แล้วนะคะเห็นนมอยู่ที่ไหนนะคะไปตรงนั้นเลยนะคะ ไปแล้ววิ่งไปแล้วนะคะมาเร็วๆมาเร็วๆ มากินหัวอาหารเร็วๆด้วยนะคะโอ้ หนึ่งตัวไปแล้วนะคะวิ่งไปใหญ่เลยนะคะ วิ่งไปหาแม่นะคะ เห็นแม่กินอาหารนะคะก็วิ่งไปใหญ่นะคะ สงสัยหิวมากนะคะ นู่นค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ ไหนน้อยอยู่น้ำปลาตัวไหนน้ำกัน ฮะ บ่ อยู่พี่นะ ตอนนี้นะคะแม่ของน้องหมาเริ่มออกมาแล้วนะคะ มาแล้วสงสัยหิวกินนะคะตอนนี้นะคะ ลูกก็ออกมาดึกๆนะคะถ้าคนกลับบ้านนะคะเพราะถ้าแม่ใหญ่นะคะกับการเกษตรกลับบ้านนะคะน้องหมาก็จะออกมากินนะคะ มากินอาหาร แล้วก็นมน้ำนะคะ ลูกๆก็จะออกมานะคะ
เอ้าให้แม่อีกตัวนึงดิพี่
พุ่นเด้ตัวหนึ่ง บ่ฮู้บ่ทันได้มาทาย บ่ทันมา
จะไปเบิ่งที่หุ่นหน้า
ใส่ไปทางไหน
มาเร็ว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 กลับมา
ข่อยว่าอยู่น้ำปลาน่ะล่ะ ตอนนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แม่ยายกับนักการเกษตรนะคะ ก็จะกลับบ้านนะคะ โอ้สงสัยการเกษตรจะเข้าไปดูนะจะเข้าไปดูน้องหมานะคะ
ดึกแล้วเดี๋ยวมือพรุ่งนี้เช้าไปดู
อุ้ยอยากมากับแม่ยายนะคะแล้วก็
มันอยู่แค่นี้แหละ
อยากมาแล้วอยากไปด้วยอยากไปด้วยผมไปด้วย ผมอยากไปแล้วไปกลับบ้านไปลูกไป
พี่จะเดี๋ยวซื้อมานำ
อยากมาแล้วนะคะ
ไปบ้านไป
โอ้ย รออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะเอาข้าวมาส่งอีก มาแล้วนะคะแม่ยายก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มืดมากแล้วนะคะ มืดมากกลัวช้างนะคะ กลัวช้างที่หลุดมานะคะ กลัวมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ผูกช้างของคุณปู่นะคะ ปลูกอยู่ตรงนี้นะคะ
เอ๊ะนี่อย่างบ่
ฮะ
เอ๊ะมันมีตลาดบ่
บ่มีหยังสักหน่อย โอ้ สุมไฟเต็มเลย ใส่รถอยู่ใส่โอ้ย ลืมรถตัวนี้ สิกลับบ้านแล้วลืมรถบัดนี้ ว่าแต่เป็นรถอันสเล้งแม่ลืม เขาว่ารถสเล้งหายโอ้ย ลืมรถของ ซีโออีก ลืมกุญแจใช่ไหม ลืมไหมลืมกุญแจโอ้ไม่ลืมนะคะ เอาคือเดี๋ยวมาง่อยกัน อ่ะ โอ้ แมงเม่าก็เยอะนะคะแมงมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มากับการเกษตรแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้มาแล้วนู่นค่ะ มาถึงบ้านทองเพชรแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อบอยก็จะเอาเศษหญ้านะคะ ไปทิ้งนะคะ เศษหญ้าไปทิ้งอยู่ที่สวนนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเอาไปใส่สวนนะคะ สงสัยนมข้นนมหวานก็จะไปด้วยนะคะ โอ้ตอนนี้น้องตากำลังทำความสะอาดอย่างเต็มที่เลยนะคะ โอ้ดูค่ะบัวแดงสงสัยอยากขึ้นรถไปด้วยนะคะ บัวแดงนะคะ อยากไปด้วย ให้ไปด้วยค่ะ ให้หนูไปด้วยค่ะ ดูค่ะทองเพชรก็กินอย่างเดียวเลยนะคะ น้องทองเพชรนะคะ กินอย่างอร่อยเลยนะคะ น้องตาก็ขยันมากนะคะ ขยันทำความสะอาดนะคะ จะเอาเศษหญ้าไปใส่สวนนะคะ เพราะว่าอยากให้หญ้าธรรมดานะคะ ขึ้นนะคะ ให้หญ้าให้ช้างนะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะ และช่องการเกษตรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย